สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะพี่นะมาแบ่งปันพี่ครับอีกเช่นเคยนะครับก็มาเริ่มรายการแรกในวันนี้กันเลยนะครับวันนี้ผมมีเป็นรูปถ่ายครับหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะฉากสีครับรูปบานนี้ครับเป็นรูปถ่ายนะครับวาระพิธีไตรมาสนะครับปี66ของหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับรูปบานนี้ครับฉากสีนะพี่นะรูปบานนี้ครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับวาระพิธีไตรมาสปี66แล้วก็เสกในงานวันอายุวัฒนมงคลนะครับ6 เมษายนปี67อีก1ครั้งนะครับรูปบานนี้ครับเป็นรูปถ่ายจีวรปั๊มสิงห์นะครับพี่นะสวยเลยนะครับสร้างรวมกันนะครับฉากขาวดำกับฉากสีครับทั้งหมดรวมกันได้แค่600บานเองนะพี่นะเท่ากับว่าฉากสีนะครับกับฉากขาวดำครับสร้างอย่างละ300บานนะพี่นะสร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยนะครับฉากสีครับก็วันนี้ได้มาไม่มากนะพี่นะแบ่งให้ครับบานละ200บาทนะพี่นะ บานละ200บาทเท่านั้นนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับผู้สืบสายวิชาตำรับตำรา3องค์ครูนะพี่นะ ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับปี48ครับรุ่นนี้นะพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์แตกลายงานะครับสมเด็จฐานแซมนะครับรุ่นนี้ครับปี48นะครับรุ่นนี้เกจิชื่อดังครับหลายคณาจารย์ร่วมเสกนะพี่นะหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังเลยนะครับร่วมเสกหลายคณาจารย์วาระพิธีดีมากนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นหลังระฆังนะพี่นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมแตกลายงาครับแบ่งให้นะครับองค์ละ250บาทนะพี่นะ องค์ละ250บาทเท่านั้นนะครับสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับเสกวันที่18เมษายนปี2548ครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ ปกโพนะครับรุ่นแรกครับมหาเศรษฐี88ปีครับของหลวงปู่พิงขันติพโลนะพี่นะเกจิชื่อดังวัดทรัพย์ชมพู่ครับสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเป็นพระนาคปกนะพี่นะด้านหน้าเป็นองค์นาคปกแบบนี้เลยครับองค์นี้เป็นเนื้อรมดำนะครับองค์นี้เป็นเนื้อชนวนแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นหลังหงนะพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์แบบนี้นะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับแล้วก็เนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะพี่นะทั้งหมด4องค์ครับเอาแบบเฉลี่ยไปเลยครับพี่นะ4องค์นี้เอาไป250บาทแล้วกันนะครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะปกใบมะขามรุ่นแรกนะครับหลวงปู่พิงขันติพโลนะพี่นะเกจิชื่อดังนะครับสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการต่อมาครับรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยกันบ้างนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับปี61ครับรูปบานนี้เป็นรูปถ่ายหลังสายสิญจน์วาระพิธีปลุกเสกนะพี่นะปี61รุ่นนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบานที่น่าเก็บเลยนะครับเลี่ยมเดิมๆจากวัดนะพี่นะเอกลักษณ์พิเศษเลยครับเขาจะเลี่ยมนูนนะพี่นะปี5961นะครับเขาจะเลี่ยมนูนนะพี่นะสวยเลยนะครับแบ่งให้บานละ350บาทนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยรุ่นบูชาครูนะพี่นะฉายาวัดแตกปี61นะครับ สวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับ แท้ดูง่ายครับเม็ดสีกระจายรอบนะครับกระจายรอบองค์ลายน้ำชัดเจนเลยนะพี่นะ สวยเลยนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการน้ำมันจันนะพี่นะ น้ำมันว่านของหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับเป็นน้ำมันนะครับปลุกเสกวาระพิธีจันเพนนะครับน้ำมันว่านครับเปิดมานี่กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับเกี่ยวกับทางด้านค้าขายนะพี่นะมหาเสน่ห์ต่างๆนะครับ น้ำมันจันนะครับหลวงพ่อท่านจานอักขระยันนะพี่นะให้ด้วยครับแบ่งให้ขวดละ200นะครับ แบ่งให้ขวดละ200 บาทนะครับแล้วก็น้ำมันมนนะครับวันนี้ได้มา1ขวดนะพี่นะ น้ำมันมนว่านยา16ชนิดนะครับสรรพคุณทางด้านนะครับบรรเทาอาการปวดเมื่อยดีนะพี่นะแบบนี้นะครับแผลพุพองครับน้ำมันมนว่านยานะครับ16ชนิดปี67นะครับวาระเสา5ครับสร้างทั้งหมด600ขวดนะพี่นะแบ่งให้นะครับขวดละ250 บาทเท่านั้นนะครับน้ำมันมนนะพี่นะมีพี่หลายท่านนะครับถามหาเป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้ได้มา1ขวดนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ รูปหล่อครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรุ่นนี้ครับออกในนามนะครับวัดหนองสแกนะพี่นะวนกนะพี่นะวัดหนองสแกนะครับรุ่นนี้ครับปี 2564 นะครับรุ่นนี้ครับเกจิร่วมปลุกเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับวัดหนองสแกครับ แบ่งให้องค์ละ250 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินย้อนยุคเลี่ยมกรอบก็เกินนะพี่นะ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับรายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการครับเหรียญเสมาหัวเสือนะพี่นะหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกปี62ครับรุ่นพยัคฆ์แสนพันล้านนะพี่นะรุ่นนี้ครับทันหลวงปู่แสนท่านนะครับปลุกเสกนะพี่นะรุ่นนี้ครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญนะพี่นะเสมาหัวเสือด้านหลังเป็นหลังเสือเพ่นแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเปียกเงินนะครับลงยา3สีนะครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับองค์ที่1ครับเปียกเงินนะครับลงยา3สีครับเนื้อนะครับเปียกเงินนะครับลงยานะครับจีวรส้มนะครับจีวรส้มแล้วก็ลงยาเขียวนะพี่นะข้างซุ้มสีแดงแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับเสมาหัวเสือนะพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละ150 บาทครับ เสมาหัวเสือนะครับเปียกเงินนะครับ3สีไปแล้วครับต่อมาครับเป็นเนื้อเปียกเงินนะพี่นะองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเปียกเงินครับ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะเปียกเงินนะครับลงยา2สีครับองค์นี้ครับลงยานะครับลงยาแดงแล้วก็ลงยาดำนะพี่นะ2สีครับหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกครับองค์นี้แบ่งให้150 บาทเหมือนกันนะครับ เปียกเงิน2สีไปแล้วครับต่อมาครับเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อนะพี่นะองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นเนื้อ เปียกทองนะครับลงยา3สีนะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนนะครับหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกครับเกจิชื่อดังจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะแบ่งให้150 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญเสมาหัวเสือหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับต่อมามาที่รายการเหรียญพญาเต่านะครับ เหรียญพญาเต่ามังกรครับหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกเหมือนกันครับปี62นะพี่นะเหรียญนี้ก็เอาไป150 บาทนะครับเหรียญนี้ก็เอาไป150 บาทเท่านั้นนะครับท่านหลวงปู่ท่านปลุกเสกนะพี่นะ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญเต่านะครับพี่นะ หลวงปู่แสนองค์นี้เลข66เอาไป150 บาทนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการสีผึ้งนะครับ สีผึ้งหลวงปู่สุขนะพี่นะ สีผึ้งช้างผสมโขลงนะครับรุ่นนี้ครับช้างผสมโขลงมหาหลงครับมวลสารเก่านะครับพี่นะหลวงพ่อปานพระเจ้าตากแบบนี้ครับมวลสารน้ำมันพระเจ้าตากหลวงปู่ทิมวรหารไล่เยอะมากนะครับ สีผึ้งนะครับช้างผสมโขลงนะพี่นะรุ่นนี้นะครับออกในนามวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับก็มีรอยจานนะพี่นะเจ้าวาดวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยครับแล้วก็มีนะครับสีผึ้งเก่าหลวงพ่อสำราญนะพี่นะเจ้าวาดวัดปากคลององค์เก่านะพี่นะ สวยเลยครับรุ่นนี้ครับแปะทองคำเปแบบนี้นะครับสวยครับสีผึ้งนะครับพี่นะทางด้านมหาเสน่ห์นะพี่นะรุ่นนี้ครับสีผึ้งสายหลวงปู่สุขนะพี่นะสายเมตตามหานิยมนะพี่นะ สวยเลยนะครับแบ่งให้ครับตลับละ150 บาทนะครับณตอนนี้ผมเหลือ3ตลับสุดท้ายนะพี่นะ เหลือ3ตลับครับตลับละ150 บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับสมเด็จนะครับรายการสมเด็จพิมพ์คะแนนนะพี่นะหลวงพ่อวิชัยนะครับขออภัยครับสมเด็จหลังพระศิวลีนะพี่นะหลวงพ่อวิชัยครับ สมเด็จหลังพระศิวลีพิมพ์นิยมนะครับปี62ครับรุ่นเจริญยศเจริญลาภนะครับรุ่นนี้ครับ สมเด็จเจริญลาภนะพี่นะรุ่นนี้ครับปี 2562นะครับหลวงพ่อวิชัยครับผมจะมีเนื้อผงสีขาวอิทธิเจครับก็จะมีผสมเกศาของหลวงพ่อวิชัยเยอะเลยนะครับแล้วก็มีฝังตะกรุดเงินนะครับ1ดอกด้วยนะครับสวยเลยนะครับด้านหลังครับเป็นหลังพระศิวลีนะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลังพระศิวลีครับหลวงพ่อวิชัยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวแบ่งให้250 บาทนะครับ แบ่งให้องค์ละ250ครับ แล้วก็เนื้อดำนะครับมีทั้งหมด2องค์นะครับเนื้อดำใบลานนะพี่นะมีทั้งหมด2องค์เท่านั้นนะครับสวยเลยนะพี่นะนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับ สมเด็จนะครับเจริญลาภนะครับหลวงพ่อวิชัยครับ ปี62ด้านหลังเป็นหลังพระศิวลีนะครับ ด้านหลังเป็นหลังพระศิวลีก็แบ่งให้250 บาทนะพี่นะองค์นี้นะครับณชาลีติโชคลาภค้าขายดีนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะสมเด็จเจริญลาภหลังพระศิวลีนะครับ มวลสารเก่าหลวงพ่อกวยนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ ตะกรุดหวายนะพี่นะ ตะกรุดหวายปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองแขมครับปี62ครับรุ่นนี้ถือว่านานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะพี่นะ เป็นตะกรุดหวายนะครับวัดหนองแขมครับต่อโค้ดวนขชัดเจนนะพี่นะ รุ่นนี้ครับปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยที่ออกวัดหนองแขมนะพี่นะ หวายก็เกี่ยวกับทางด้านโชคลาภนะครับตะกรุดหวายครับมาพร้อมหลอดเดิมๆให้ด้วยครับแบ่งให้นะพี่นะ แบ่งให้ดอกละ150บาทนะครับ ดอกละ150บาทเท่านั้นนะพี่นะตะกรุดหวายปิดทองฝังลูกนิมิตนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการตะกรุดปืนแตกนะครับหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอครับตะกรุดตะกั่วนะพี่นะหลวงพ่อเกาะรุ่นปืนแตกนะครับรุ่นนี้ครับต่อโค้ดเกาะชัดเจนนะครับตะกรุดปืนแตกนะพี่นะ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อเกาะท่านจารอักขระได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับเกาะกลวยหัวไม่แตกนะครับมีใบฝอยเดิมๆครบให้ด้วยนะครับแบ่งให้ดอกละ750บาทนะพี่นะ ดอกละ750บาทครับตะกรุดหลวงพ่อเกาะปืนแตกนะพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่รายการตะกรุดนะครับไม้พยุงนะพี่นะ5นิ้วนะครับ ตะกรุด5นิ้วครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับไม้พยุงนี่หายากมากนะครับส่วนมากจะพบเห็นเป็นไม้แย่ๆนะครับ ตะกรุดนะครับหลวงพ่อนงดอก5นิ้วแบบนี้ครับหายากมากนะพี่นะมีฝังตะกรุดด้วยนะครับ ฝังตะกรุดอีก1ชั้นนะพี่นะฝังตะกรุด5นิ้วครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยจานดินสอนะพี่นะท่านจานลายมือได้เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับท่านจะจานอักขระยันต์ภาษาขอมสายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับตะกรุดไม้พยุงนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับพยุงชีวิตนะพี่นะค้ำหนุนดวงนะครับแบ่งให้นะครับดอกละ500บาทนะครับ แบ่งให้ดอกละ500ครับยุคต้นนะครับสร้างน้อยมากหมุนเวียนน้อยมากนะพี่นะ ตะกรุดไม้พยุงหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับ รุ่นนี้ครับยุคต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับสวยเลยพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับตะกรุดพิชัยสงครามนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ตะกรุดพิชัยสงครามครับรุ่นนี้นะพี่นะกันนิวเคลียร์ป้องกันภัยดีครับเลเซอร์วัดท่าซุงชัดเจนนะครับแบ่งให้ครับแบ่งให้ดอกละ150นะพี่นะ ดอกละ150บาทเท่านั้นนะครับ ตะกรุดพิชัยไปแล้วนะครับนกคุ้มนะครับหลวงพ่อกวยก็มีนะครับ องค์นี้นะครับนกคุ้มนะครับเขาควายนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตรามนะครับปี 2567นะพี่นะรุ่นนี้ครับเลเซอร์ยันหนุนดวงชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะพี่นะวันนี้ได้มา1ตัวนะครับนกคุ้มเขาควายของหลวงพ่อกวยครับตัวใหญ่นะพี่นะนกคุ้มก็เกี่ยวกับทางด้านนะครับคุ้มกันภัยนะครับป้องกันบ้านเรือนดีนะพี่นะโชคลาภดีนะครับดวงตาของนกคุ้มนะพี่นะฝังพลอยเสกด้วยนะครับแบ่งบูชาให้นะครับตัวละ300ครับตัวนี้นะพี่นะตัวใหญ่ครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับ ตัวละ300บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการพระปิดตานะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับรุ่นรวยพันล้านนะพี่นะปิดตายันยุ่งครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับรุ่นนี้นะพี่นะสวยเลยนะครับปิดตาย้อนยุคปี65ครับของหลวงปู่หมุนนะพี่นะ รันเลขกำกับชัดเจนนะครับเอาไป150บาทนะครับ องค์ละ150บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะพี่นะปิดตายันยุ่งนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยนะครับปิดตาหล่อโบราณนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการกำไลนะพี่นะ กำไลข้อมือครับกำไลเลดนะครับอัปปากาแบบนี้ครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับเกจิชื่อดังนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะพี่นะหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยท่านนะครับผู้สืบสานวิชาตำราหลวงพ่อเงินนะพี่นะ รุ่นนี้ครับเป็นกำไลเลดนะพี่นะของหลวงพ่อนงครับสวยเลยนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ รุ่นนี้ครับอายุวัฒนมงคลครับ96ปีนะพี่นะรุ่นนี้นะครับแบ่งบูชาให้นะครับแบ่งบูชาให้วงละ200นะพี่นะ แบ่งบูชาให้วงละ200เท่านั้นนะครับกำไลหลวงพ่อนงถือว่านะครับพบเจอได้น้อยเลยนะพี่นะ สวยเลยนะครับกำไลอัปปากานะครับ รายการต่อมาครับกำไลหลวงพ่อหวันก็มีนะครับกำไลหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะพี่นะณชาลีติครับรุ่นประสบการณ์นะครับรุ่นนี้ครับ กำไลหลวงพ่อหวันนะพี่นะเอาไป200บาทเหมือนกันนะครับ รายการต่อมาครับปี63พระผงเหลือ2องค์สุดท้ายแล้วนะครับเหลือเป็นพิมพ์ปกโพ8ใบแล้วก็พิมพ์พุทธกวักนะพี่นะ เอาไปองค์ละ350ครับ องค์ละ350นะพี่นะด้านหลังจะเป็นหลังแบบเหมือนนะครับ องค์นี้เป็นปกโพ8ใบนะครับปี63นะครับ รุ่นเมตตาสิทธิ์นะพี่นะ รุ่นเมตตาสิทธิ์ครับรุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ เอาไปองค์ละ350ครับองค์นี้โพ8ใบนะพี่นะผมจะมีโพ8ใบแล้วก็พุทธกวักนะพี่นะกวักเงินกวักทองนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับหนุมานลอยองค์นะครับหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะพี่นะขออภัยครับท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณปี59ครับรุ่นนี้ครับท้าวเวสสุวรรณลอยองค์ของหลวงพ่อหวันนะพี่นะ เอาไป150บาทนะครับองค์นี้รันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับสวยเลยนะครับต่อโค้ดหลวงพ่อหวันชัดเจนครับองค์นี้เลข177นะพี่นะ เลข177ครับเอาไป150บาทนะครับ ปี59ครับ แล้วก็ต่อมาครับตะกรุดลูกอมมหาเศรษฐีครับหลวงพ่อหวันปี56ก็มีนะพี่นะ ออกพร้อมกันกับเหรียญนั่งพานมหาเศรษฐียอดนิยมนะครับ เป็นตะกรุดลูกอมนะครับตะกั่วจานมือหลวงพ่อวันนะครับพี่นะ ตะกรุดลูกอมมหาเศรษฐีนี่เอาไปลูกละ150บาทนะพี่นะ ลูกละ150บาทครับเป็นตะกรุดตะกั่วนะพี่นะลูกอมแบบนี้นะครับ สวยเลยครับทางด้านเมตตานะพี่นะจานมือหลวงพ่อวันนะครับสวยเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับปี22นะพี่นะ รุ่นนี้ครับธนาคารนะพี่นะกรุงไทยสาขาชัยนาทนะครับเป็นผู้จัดสร้างปี22ครับรุ่นนี้หลวงพ่อผลวัดดักขนนท่านเป็นประธานพิธีในการปลุกเสกนะครับสวยเลยนะพี่นะ หลังนกวายุพักแล้วก็หลังยันห้านะพี่นะ หลวงพ่อธรรมจักรเอาไป350บาทนะครับ เหรียญละ350บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รายการต่อมาหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดครับรุ่นนี้ก็มีนะครับพิมพ์เล็กนะพี่นะหลวงปู่ทวดครับออกวัดหน้ากลางนะครับจังหวัดกรุงเทพนะพี่นะมหานครนะครับด้านหลังเป็นหลังนะครับมังกรนะพี่นะพิมพ์เล็กนะครับวัดหน้ากลางวรวิหารนะครับแบ่งบูชาให้องค์ละ150บาทนะครับเหลือ1องค์นะพี่นะ รายการต่อมาครับประหลัดขิกนะครับดอกใหญ่ของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยยุคต้นก็มีนะครับวันนี้ได้เพิ่มมา1ดอกนะพี่นะได้ดอกนี้มาเพิ่มนะครับประหลัดขิกนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยยุคต้นนะครับไม้พยางนิ้วดำนะพี่นะ ไม้พยางนิ้วดำนะครับจานมือหลวงพ่อนงยุคต้นๆเลยครับรุ่นนี้นะพี่นะถือว่าหาได้ยากแล้วนะครับเอาไปดอกละ700นะครับ เอาไปดอกละ700ครับมี2ดอกนะพี่นะยุคต้นของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการสังฆจายยุคต้นนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะปี53พิมพ์เล็กนะครับตอนนี้เหลือไม่กี่องค์แล้วนะครับ ต่อโค้ดวคคด้านหน้าชัดเจนนะพี่นะยุคต้นของหลวงพ่อหวั่นครับ เอาไปองค์ละ200นะครับ องค์ละ200บาทนะพี่นะสังฆจายครับทางด้านโชคลาภนะพี่นะอุดมนะครับอุดมทรัพย์นะพี่นะ มีกินมีใช้นะครับ ต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขรุ่นมหาชาตรีนะครับใบรายการจองเดิมจากวัดยังอยู่เลยนะพี่นะ รุ่นมหาชาตรีวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรุ่นนี้ครับวาระพิธีปลุกเสกดีมากนะครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกในปี59ครับรุ่นนี้นะพี่นะบูรณะอุโบสถนะครับพระศรีวัดศรีวิชัยนะพี่นะแล้วก็วัดโพนะครับวัดกลางมโนรมครับ วัดหลวงพ่อขาวแบบนี้นะครับ เอาไปราคาจองแล้วกันนะเอาไป250ครับเนื้อรมดำนะครับ เนื้อรมดำนะพี่นะทองแดงรมดำนะพี่นะสร้าง 2,559 องค์ครับ สวยเลยนะครับออกวัด250เอาไป250บาทครับแบ่งให้ราคาจองเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่สุขเนื้อรมดำรุ่นมหาชาตรีครับมีใบฝอยเดิมๆจากวัดให้ด้วยนะพี่นะสวยเลยนะครับ รายการต่อมารูปหล่อหลวงพ่อวิชัยนะครับวาระพิธีจันเพนก็มีนะพี่นะ ปั๊มอุดกิ่งนะครับเนื้อทองเหลืองเพชรนะครับเหลือ1องค์สุดท้ายแล้วนะครับ แบ่งให้องค์ละ450นะพี่นะ องค์ละ450บาทเท่านั้นนะครับรูปหล่อรุ่นนี้พระอาจารย์ไอเลกวัดหนองทรายท่านเมตตาแกะบล็อกให้หลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ เอาไปองค์ละ450บาทนะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ หนุมานนั่งเขี้ยวครับหลวงปู่อิ่มนะครับวัดทุ่งนาใหม่นะครับ หนุมานเนื้อรมดำแบบนี้นะครับหนุมานหล่อครับ นั่งเขี้ยวเอาไป200นะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะพี่นะ หนุมานลอยองค์ครับสวยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการสุดท้ายครับเหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับปี59ก็มีนะครับพี่นะ เนื้ออัปปาก้าราคาจองจากวัดก็300แล้วนะครับ เอาไป200แล้วกันนะพี่นะเฉลี่ยให้เลยนะครับองค์นี้เลข17ด้วยครับเลข2หลักนะพี่นะ เนื้ออัปปาก้าครับเจ้าสัวปี59หลวงพ่อวันนะพี่นะ เอาไป200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ สวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับ โอเคครับพี่ๆนะวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะพี่นะเกจิชื่อดังนะครับเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับพี่ท่านใดชอบรายการไหนนะพี่นะก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผมจะขึ้นนะครับQR code ไลน์นะพี่นะไว้ให้ด้านบนหน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ